ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Free Fire กันเช่นเคยเนาะก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานั้นก็คือกิจกรรมแลกของฟรีนะครับผมอยู่บนมุมขวามือครับผมเห็นไหมครับเข้ากันไปเลยเนาะก็อยู่ตรงมุมขวามือเลยนะเห็นไหมกดเข้าไปกันเลยครับผมกดไปเลย ก็ในกิจกรรมก็มีหน้านี้เนาะแต่ไอ้ตรง ที่เป็นรูปไอ้นี้คือมันยังเข้าไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนไอ้รูปเนี่ย มันยังเข้าไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนเหมือนกันเนาะ ต้องรอให้เขาเปิดว่ามันคืออะไรแล้วก็ตรงนี้ก็คือแบบเอามาแลกของนะใช้เจ้าโทเค็นนี้เอามาแลกเนาะไอ้เจ้าโทเค็นนี้หายังไงก็คือ เจ้าโทเค็นนี้ก็หาได้จากอีกอันนึงครับเดี๋ยวผมออกไปก่อนตรงนี้ครับผมตรงที่เป็นรูปตรงถ้วยเนี่ยนะเห็นไหมเห็นไหมครับตรงถ้วยนี้ครับ ตรงถ้วยนี้เลยกดเข้าไปเลยครับ โอเคกดเข้าไปเลย แล้วก็ตอนแรกคือเขาจะให้เราเลือกตัวอะไรพวกนี้เนาะ พอเลือกตัวอะไรพวกนี้เสร็จก็ตรงข้างล่างครับมุมขวามือข้างล่างครับจริงๆมันจะมีอยู่2อันเนาะแต่ว่าของผมคือเล่นจบไปแล้วได้คะแนนสูงแล้วก็จะมี Grand Final ขึ้นมาแล้วเนาะก็โอเคครับผมกดเข้าไปเล่นกันเลยนี่เนาะมันก็จะให้เล่นแบบนี้แหละครับมันจะให้เราดูแบบนี้แหละเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาว่าเราจะได้ที่อะไรเนาะหลังจบเกมนะ แล้วก็มันจะมีตรงกดข้ามนะครับผมถ้าใครรีบก็กดข้ามได้เลยครับสำหรับผมผมก็กดข้ามอย่างเดียวเนาะขี้เกียจอยู่ดูนะ <laughs> ก็มาดูกันโอเคได้ที่2นะครับผมได้ที่2ก็ได้โทเค็นมาก็อยู่ตรงกลางครับผมโทเค็นดูตรงกลางเนาะ โอเคแล้วก็กดกลับมาเลยครับแล้วก็ตรงรางวัลความสำเร็จนี่ครับก็เพื่อนๆก็กดเข้าไปดูกันได้เนาะถ้าแบบขีดสีเหลืองเพื่อนๆเล่นเต็มก็คือมันจะมีขีดสีเหลืองขึ้นมาก็ให้เพื่อนๆไปเปิดด้วยนะมันจะได้พวกเจ้าโทเค็นนี้มาแลกเหมือนกันนะ แล้วไอ้เจ้าโทเค็นนี้หาจากไหนเหรอไอ้เจ้านี้ก็คือไอ้เจ้าที่เป็นสี่เหลี่ยมๆครับ ตรงไอ้สี่เหลี่ยมๆเนี้ยหาจากไหนก็คือใน map ทั่วไปเลยครับ login รายวันโหมดทั่วไป 4-4 แล้วก็หมาป่าเดียวดายเล่นได้หมดเลยครับแต่ ถ้าจะให้เยอะก็คือไปหาใน map ทั่วไปครับบางเกมก็ได้เยอะบางเกมก็ได้น้อยเนาะอยู่ที่เพื่อนๆว่าจะรีบหากันทันไหมแล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็คือ มาเล่นเป็นกิจกรรมยิงเป้านะครับผมมีอยู่3อันครับ ผมแนะนำให้เล่นตรงกลางเนาะเพราะว่าตรงกลางมันน่าจะง่ายกว่านะ วิธีการรับลูกกระสุนนี้ก็คือเข้ามาตรงภารกิจรายวันเลยครับมันจะมีเข้าเกมแล้วก็รับเล่น1เกมสังหารศัตรู3คนแล้วก็เล่นกับเพื่อน1เกมเนาะ ก็ มันก็จะมีตามภารกิจนั่นเลยครับให้เข้าไปแลกแล้วก็ผมแนะนำให้กดเข้าไปตรงกลางเนาะมันจะได้ง่ายเนาะยิงลำตัวหรือว่ายิงหัวก็ได้8เนาะแต่ว่าลำตัวได้5เนาะผมว่าผมยิงลำตัวดีกว่าหัวมันค่อนข้างเล่นยิงไม่ค่อยได้ แล้วก็ไม่ต้องกดรัวนะครับกดรัวมันไม่ค่อยได้นะให้กดแบบธรรมดาธรรมดาค่อยๆช้าๆนะครับผมอย่าช้าเกินไปเนาะช้าเกินไปมันก็ไม่ได้นะผมก็ได้มา119แต้มเนาะก็เอามาแลกไอ้ พวกของนี้แหละครับ สูงสุดก็ 2,000 ก็ได้เป็น Airbot เนาะ ก็มีประมาณนี้เนาะตรงนี้อะเนาะ ต่อไปก็คือวิธีการหาโทเค็นเนาะ ก็วิธีการหาโทเค็นก็หาได้ใน map ใหญ่เลยครับ หรือว่า 44 หรือว่าโหมดทั่วไปได้หมดครับ มันจะสุ่ม drop แต่ว่าในนี้คือมันจะ drop เป็นแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ ก็ตามนี้เลยครับ มันจะอยู่ใน map ให้เราเก็บแบบนี้เลยครับผม อยู่ตาม map แบบนี้เลยครับ จะได้เยอะหรือได้น้อยก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วเนาะว่าจะรีบจะวิ่งหาทันหรือเปล่าเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับผมก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ